ดูความเคลื่อนไหวของรัฐบาลไม่พอก็ต้องจับตาไปทางเพื่อไทยด้วยเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหัวหน้าพรรคคุณอุ๊งอิ๊งเองเนี่ยช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่เป็นหัวหน้าพรรคก็เริ่มเคลื่อนไหวขยับนะครับไม่ว่าจะเป็นประเด็นเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์หรือแม้แต่เนี่ยครับล่าสุดเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็
ครับ เขาตะเวนเหรอ
ลงพื้นที่ไงไปยังจังหวัดอุตรดิตถ์เลยนะครับก็เหมือนกับเป็นการลงพื้นที่ในลักษณะการเป็นหัวหน้าพรรคครั้งแรกเลยอย่างเป็นทางการ
ครับ คือเขาบอกว่าอุตรดิตถ์เนี่ยมีการตั้งสำนักงานสาขาของพรรค
ใช่ครับ
ก็เลย ลงไปตรวจเยี่ยมแต่เนี่ยพอไปแล้วคุณผู้ชมเห็นไหมเขาเอาของที่เป็นผลงานในยุคคุณพ่อมาโชว์
อ๋อใช่ใช่ใช่พวกประเด็นโอทงโอท็อปอะไรแบบเนี้ยแล้วก็มาคุยให้ฟังเนี่ยนะครับว่าสมัยตั้งแต่ไทยรักไทยสมัยที่คุณพ่อทำงานเป็นในส่วนของทางการเมืองเองเนี่ยก็ผลักดันนโยบายเหล่านี้เป็นที่รู้จักกันออกมาขณะเดียวกันตัวเธอเองตอนนี้ก็ทำซอฟต์พาวเวอร์ใช่ไหมครับก็เลยต้องจับตาเป็นพิเศษนะครับแต่ว่าความเคลื่อนไหวเมื่อวานนี้โอ้โหเหล่าบรรดาคนในพรรคเพื่อไทยนี่ตามคณะของคุณอุ๊งอิ๊งไปด้วยนะ
ครับ ใช่ รุ่นใหม่หมดเลยนะผู้บริหาร
ใช่แล้วก็มีสสของทางจังหวัดใกล้เคียงอะครับทั้งพิษณุโลกทั้งสุโขทัยก็ไปรอต้อนรับด้วยอ่ะ
ครับ
เนี่ยครับแล้วก็การลงพื้นที่ก่อนที่จะไปอุตรดิตถ์เนี่ยเห็นช่วงหนึ่งแวะพบปะพี่น้องชาวพิษณุโลกนะครับได้มีโอกาสสักการะพระพุทธชินราชวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารที่อำเภอเมืองพิษณุโลกด้วยก็เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับทีนี้จุดประสงค์ของคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรที่เดินทางไปที่จังหวัดอุตรดิตถ์ถือว่าเป็นจังหวัดแรกนะครับหลังจากที่ได้รับตำแหน่งหัวหน้าพรรคเธอบอกว่ารู้สึกดีใจที่ได้พบปะกับประชาชนชาวอุตรดิตถ์ตั้งแต่ปี 44 ไทยรักไทยมาจนถึงเพื่อไทยเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนจากพี่น้องชาวอุตรดิตถ์มาโดยตลอดก็อยากจะเป็นตัวแทนนะครับของพรรคเพื่อไทยในการขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ไว้ใจสสจากทางเพื่อไทยแล้วก็เลือกให้มารับใช้ประชาชน ทีนี้เรื่องของการเปิดสาขาของพรรคครับอุตรดิตถ์เองเนี่ยจุดประสงค์ก็คือเหมือนกับพอเปิดสาขาปุ๊บมันก็จะได้ใกล้ชิดประชาชนมากยิ่งขึ้นอยากให้พี่น้องชาวอุตรดิตถ์หากมีปัญหาอะไรก็เข้ามานะมาแจ้งให้ทราบจะได้นำปัญหาเหล่านั้นเนี่ยมารวบรวมแล้วก็นำไปแก้ไขต่อไปสิ่งสำคัญก็คือผลักดัน นโยบายของพรรคจะได้ช่วยเหลือประชาชนให้สำเร็จนะครับแล้วก็อยากจะให้พี่น้องมีความสุขแล้วก็รวยขึ้น
รวยขึ้น
จากรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยอะครับ
ขอให้พี่น้องมีความสุขและรวยขึ้นจากรัฐบาลของเพื่อไทยเป็นการตั้งสาขาพรรคนี่อันนี้สีแดงใช่ไหม
<laughs>
อันนี้เสื้อส้ม
กล้อง <laughs> เออเนาะ
<laughs> ดูเหมือนเสื้อส้มยังไงไม่รู้ ก็คือเหมือนตอนนี้เนี่ยสองพรรคใหญ่ที่เขาคาดว่าจะเป็นคู่แข่งกันในอนาคตก็คือเพื่อไทยกับก้าวไกล
ครับ
ก็เร่งเปิดสาขาพรรคแบบนี้แหละนะฮะแต่เป้าหมายคนละเป้าหมายของเพื่อไทยคือรับฟังเสียงสะท้อนใช่ไหมฮะความเดือดร้อนชาวบ้านจะได้ส่งต่อให้รัฐบาลมาแก้ไขของก้าวไกลเขาเนี่ยตั้งสาขาพรรคเพื่อหนึ่งจะไปดูการเลือกตั้งท้องถิ่น มันก็ต่างกันคราวนี้มาวิเคราะห์กันต่อคุณผู้ชมครับทำไมต้องเป็นอุตรดิตถ์นะฮะอุตรดิตถ์เนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งปรากฏกายยังไงมีนัยสำคัญนะครับ
ครับ
ในแง่ของการที่จะเจาะลงไปในพื้นที่นี้ อุตรดิตถ์และจังหวัดน่านด้วยที่เขาไปมาคำตอบก็คือสำคัญ2จังหวัดนี้เป็นของตระกูลชินวัตรและพรรคเพื่อไทยมาโดยตลอดนะครับจริงๆตั้งแต่ใช้ชื่อพรรคไทยรักไทยพลังประชาชนและพรรคเพื่อไทยเพราะฉะนั้นยุทธศาสตร์ในการเลือกตั้งครั้งหน้าที่ก้าวไกลจะต้องเป็นคู่แข่งสำคัญเพื่อไทยจึงตรึงเอาฐานเสียงเดิมเอาไว้ให้ได้ก่อน ก่อนที่จะไปเปิดตลาดใหม่เนี่ยฐานเสียงเดิมที่เป็นของตระกูลชินวัตรยังไงต้องตรึงไว้แล้วต้องไปตีคืนพื้นที่ที่สูญเสียไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคเหนือตอนบนภาคกลางและภาคอีสาน ปัจจุบันถ้าไปเจาะดูที่อุตรดิตถ์ครับอุตรดิตถ์มี3คนเป็นคนของเพื่อไทยทั้งหมดนะฮะตั้งแต่คุณกฤษณาศรีหลักษ์คุณวารุตศิริวัฒน์และคุณระวีเล็กอุทัยเป็นลูกชายของคุณธนุศักดิ์เล็กอุทัยอดีตสสอุตรดิตถ์หลายสมัยและคุณธนุศักดิ์เป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยคลังด้วยในยุครัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ ย้อนกลับไปในปี 2544 ฮะเจ๊แดงเยาวภาวงศ์สวัสดิ์นะฮะชวนคุณนกกฤษณาลูกสาวของคุณสุนันท์ศรีหลักษณ์อดีตนายกเทศมนตรีอุตรดิตถ์มาลงสมัครสสครั้งแรกในสีเสื้อไทยรักไทย ด้วยบารมีของคุณเยาวภาสมัยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์คุณกฤษณาศรีหลักษณ์ก็ได้เป็นรัฐมนตรีด้วยพร้อมกับคุณธนุศักดิ์เล็กอุทัยเพราะฉะนั้นบ้านใหญ่อุทัยธานีเนี่ยพังงาดมาตลอดในยุคที่ผ่านมานะฮะเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา มีข่าวว่าคนชั้น 14 ก็มอบหมายให้คุณกฤษณาดูแลสนามอุตรดิตถ์พิจารณาในพื้นที่พิจิตรเพชรบูรณ์ส่วนคุณสมศักดิ์ก็จะดูที่กำแพงเพชรตากพิษณุโลกและนครสวรรค์ เมืองน่านสส3คนของเพื่อไทยจะประกอบด้วย สิรินรามสูตรอันนี้จะเป็นพื้นที่การดูแล
ครับ
ของ พื้นที่อีสานแล้วก็เหนือตอนล่างอันนี้เมืองน่านก็จะมี3คนนะครับคุณสิรินทรรามสูตรคุณหมอชลน่านและคุณณัฐพงศ์ประเมินผลการเลือกตั้งน่านปี
อืม อืม
66 ครับฐานเสียงเพื่อไทยยังแข็งแกร่งเลยคู่แข่งน่าจะเจาะยากเพราะผลคะแนนทุกเขตนั้นชนะแบบทิ้งห่างเลย
ทีนี้การบ้านข้อยากที่สุดในสนามเลือกตั้งของหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะครับมองกันว่าก็คือการทวงคืนพื้นที่สมัยใดสมัยเดิมของไทยรักไทยแล้วก็สมรภูมิภาคกลางภาคตะวันตกภาคตะวันออกที่เสียไปเยอะจากการเลือกตั้งเมื่อปี 62 กับปี 66 นะครับ แล้วอดีตเนี่ยสสไทยรักไทยกับเพื่อไทยก็มีการย้ายไปสังกัดพลังประชารัฐภูมิใจไทยแถมในช่วงที่ผ่านมาก็ถูกก้าวไกลยึดไปทั้งจังหวัดก็มีเหมือนกันนะครับ แล้วการที่เพื่อไทยเลือกคุณสรวงศ์เทียนทองลูกชายของคุณเสนาะเทียนทองเป็นเลขาธิการพรรคเนี่ยก็เลยถูกมองสะท้อนกันว่านี่แหละทางเพื่อไทยเองเขายังไม่ทิ้งบ้านใหญ่อะครับแถมยังมีแผนว่าจะดึงสสกลุ่มบ้านใหญ่ที่ย้ายออกไปไปอยู่พลังประชารัฐไปอยู่ภูมิใจไทยกลับมาอยู่บ้านเก่าอย่างเพื่อไทย
ครับ
ยกตัวอย่างอย่างกรณีของตระกูลสะสมทรัพย์ครับตอนนี้ก็ถูกจับตาเป็นพิเศษจากนักสังเกตทางการเมืองนะครับเพราะว่าการเลือกตั้ง2ครั้งหลังที่ผ่านมาเนี่ยบ้านใหญ่นครปฐมเจอรุกคืบของทางก้าวไกล สูญเสียที่มั่นการเมืองไปมากกว่า2เขต แล้วจริงๆแล้วเนี่ยบ้านใหญ่นครปฐมไม่คิดจะทิ้งเพื่อไทยนะครับแต่มันก็มีประเด็นก่อนหน้าในช่วงที่มันมีการเลือกตั้งนะครับที่เหมือนกับไปดิวกันอะไรใช่ไหมฮะในส่วนของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แล้วสุดท้ายบ้านใหญ่นครปฐมก็เลยเลือกหนทางประนีประนอมคือไม่กลับเพื่อไทยไม่ไปพลังประชารัฐแต่ไปอยู่กับชาติไทยพัฒนา ทีนี้พศนี้เนี่ยสถานการณ์มันเปลี่ยนนะครับไม่มี3ปอในกระดานทางการเมืองและอนาคตของบ้านใหญ่สะสมทรัพย์จึงอยู่ที่การตัดสินใจของคุณจิรวัฒน์สะสมทรัพย์นายกอบจ.นครปฐมแล้วก็หัวหน้ากลุ่มชาวบ้านท่ามกลางบริบททางการเมืองมันก็เปลี่ยนแปลงไปครับกระแสสีส้มก็มาแรงยึดครองพื้นที่มหาชัยแม่กลองบ้านนครปฐมจะอยู่ที่เดิมหรือว่าจะย้ายกลับบ้านเก่าของเพื่อไทยในสมัยหน้าอันนี้ก็ต้องจับตานะครับ
จากนครปฐมลองไปดูอีกที่หนึ่งปทุมธานีฮะปทุมธานีอันนี้ก็เป็นการบ้านของหัวหน้าอุ้งอิงเหมือนกันนะฮะว่าจะหลอมรวมบ้านใหญ่สีแดงเมืองปทุมไว้ได้ยังไงอ่ะไปดูที่ปทุมธานีก่อนครับอันนี้ที่อุตรดิตถ์ฮะไปดูปทุมธานีเป็นที่รู้จักกันอยู่แล้วสำหรับบ้านใหญ่ที่ปทุมธานี ครั้งที่ผ่านมาการเลือกตั้งของเพื่อไทยไม่มีความเป็นเอกภาพเลยนะครับในพื้นที่ปทุมธานีพ่ายให้กับก้าวไกลยับจากทั้งหมด7เขตตกเป็นของค่ายสีส้มไป6เหลือ1เขตให้กับค่ายของเพื่อไทยเพราะฉะนั้นเฉพาะตัวของคุณอุ๊งอิ๊งก็ต้องเคลียร์ใจกับบ้านใหญ่ปทุมซึ่งนำโดยบิ๊กแจ๊สพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่าง กับบ้านใหญ่ปอนำโชคของนายกแป๊ะหรือสายันนบขำอดีตนายกเทศมนตรีตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองปทุมธานีให้กลับมาร่วมแรงร่วมใจกันได้อีกครั้ง เลือกตั้งหนที่แล้วดูเหมือนเขาจะแตกต่างหลากหลายภายใต้การนำของบิ๊กแจ๊สเนี่ย ได้รับการสนับสนุนทั้งภูมิใจไทยพลังประชารัฐแล้วก็เพื่อไทยนะฮะอันนี้คือโจทย์ใหญ่ในปทุมธานีว่าเพื่อไทยจะรวมในพื้นที่ของปทุมไว้ได้หรือไม่ กรณีของนนทบุรีก็คล้ายกันเพราะตอนนี้เนี่ยบ้านใหญ่ก็แตกกระสานซ่านเซ็นนอกจากนั้นยังมีอีกหลายจังหวัดในภาคกลางภาคตะวันตกที่มีปัญหาคล้ายกัน
อืม
ยุทธศาสตร์ไทยรักไทยคืนถิ่นจึงเป็นโจทย์ใหญ่ของแกนนำเพื่อไทยในยุคของหัวหน้าคุณอุ้งอิงว่าจะต้องทำให้สำเร็จก่อนเลือกตั้งครั้งใหม่ครับ
อืม ก็